สวัสดีครับ มาดูกิจวัตรประจำวันของผมนะครับ 1. ตื่นเช้ามาเช็ดรถ แล้วก็เปิดเพลงฟัง ต่อไปไปซักผ้าครับ ไปรดน้ำต้นไม้ ไปให้ข้าวนก แล้วก็ไปล้างจาน ไปอาบน้ำต่อ แล้วก็อาบน้ำครับ จัดตารางเรียน ไปโรงเรียนครับ ยามว่าง ทีมชาติครับผม งานลูกเสือ กินข้าวกับครอบครัว หิวกินทุเรียนจังเลย ต่อไปเป็นวิดีโอแนะนำตัวเองครับ
Hello everyone, my name is ปิยพงษ์ พึ่งจาบ. My nickname Bear. I'm studying at Surin Wittaya School. I'm studying in ชั้นมัธยมศึกษา 6 Class 2. I live in Surin. I live with my parents.